อันนี้พามาดูคุณไมค์โนวแกรดนะฮะนะ ซี อี โอ ของ Galaxy Digital เนี่ยออกไปให้สัมภาษณ์นะฮะรายการรายการหนึ่ง Bitcoin News เนี่ยก็เอามาลงนะครับมีการพูดถึงการทำ correction ของ Bitcoin อ่ะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนแล้วกันนะประมาณ หนึ่ง นาที
Mike, are you out of the business of, of telling us what, I, I, I wouldn't even try at this point. Remember in the past, we've always asked you, all right, it's at forty. Is it going to thirty-five? All right, it's at thirty-five. Is it going to thirty? All right, it's now at thirty. Is it going to twenty? So we went to from twenty thousand to two thousand. We went from sixty-five thousand to seventeen thousand. We're now at seventy-three thousand. Is it, are we past where, because of this adoption you talked about, are we past the point of it going back down to twenty thousand and then back up, do you think?
Listen, I
เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเรานะมี bull run มาหลายรอบนะฮะจาก หกพัน เด้งขึ้นไปเป็นหมื่น แล้วครั้งนี้ฮะเด้งอีกแล้วแล้วขึ้นมา เจ็ดหมื่น กว่า คุณคิดว่าเราผ่านจุดที่มันจะย่อลงไปแบบระดับ สองหมื่น แล้วใช่ไหม
I think so, but you know, this has been a, a wild
ผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นนะเราผ่านจุดนั้นมาแล้วก็คือพูดง่ายๆคือจะไม่กลับไปที่ สองหมื่น แล้ว
ride of an asset. We're in price discovery mode right now. And if you're looking at the charts, you could see a hundred thousand, like that could be a target, but you don't know when you're in price discovery mode because look, we had a billion dollars of inflows last night into the, into the E T F complex. As long as that is positive, the price is gonna keep grinding higher.
อืม
Once that becomes negative,
อืม ก็ให้เหตุผลนะเรื่องของ อี ที เอฟ เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะตราบใดที่กระแส inflow ของ อี ที เอฟ เนี่ยยังเป็นบวกอยู่ เพื่อนๆนึกภาพออกนะ ถ้า inflow เนี่ยมันยัง flow เข้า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 ไปใน อี ที เอฟ อี ที เอฟ จะเอาตังค์ไปทำอะไรครับ ก็ต้องเอาไปซื้อ Bitcoin เพราะมันเป็นโปรโตคอล ซื้อ Bitcoin ต่อจะไปซื้อ on the counter สุดท้ายมันมันปิดไม่อยู่นะ มันก็จะต้องไปซื้อที่ market อยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ราคาเนี่ยดันขึ้นไปดันขึ้นไปเพราะฉะนั้นให้เราสังเกตตัว inflow ของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ ให้ดีนะครับ ถ้า inflow เนี่ยมันเริ่มแผ่วนะหรือเริ่มไม่ค่อยมีเนี่ยอันนี้เราจะมองได้ว่าเริ่มเต็มละเริ่มแบบไปต่อไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเราจะเห็น inflow เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่เลยเมื่อวานผมก็ยังเปิดให้ดูใช่ไหม BlackRock เนี่ยต่อวันเนี่ยก็เป็นพันล้าน เรามีVanEck นะที่ก่อนหน้านี้ไม่มียอดเท่าไหร่นะฮะระดับยังไม่ถึงร้อยล้านเลย ก็จัดพันล้านเช่นเดียวกันแล้วก็มี Fidelity อีกนะฮะถึงจะมี flow ออกของ Grayscale แต่ว่าหักลบแล้วเนี่ย inflow ยังเป็นบวก เพราะฉะนั้นถ้ายังเป็นภาพแบบนี้ทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวัน มันไม่มีเหตุผลที่มันจะต้องอยู่ตรงนี้มันก็ต้องขยับขึ้นไปเรื่อยๆก่อน จนกว่า inflow มันจะเริ่มน้อยลง
Negative, you'll see the, the first real correction. And so I think right now every trader is watching, add up the nine E T Fs and see what the, the net is. And as long as there's inflows. Now, of course, there's lots of other inflows and outflows in the Bitcoin universe. But right now, that's got the, the zeitgeist of what, what people are making their trading decisions off of. Uh, things are frothy, funding rates are high. And so in times like this, you always have to be ready for a correction. I don't think we go back below fifty, fifty-five thousand. I think that's the new, new floor unless something dramatic happens.
เขาบอกว่าผมเนี่ยไม่คิดว่า สองหมื่น เนี่ยเลิกพูดนะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมไม่คิดว่าจะลงไปต่ำกว่า ห้าหมื่น หรือ ห้าหมื่นห้าพัน นะเต็มที่ก็ ห้าหมื่นห้าพัน หรือ ห้าหมื่น ไม่มีมากกว่านี้แล้วนะอันนี้คือจุดหนึ่งที่อาจจะมีการ correction ได้แต่ว่าเต็มที่ก็ได้แค่นี้นะจ๊ะ นี่คือสิ่งที่ Mike Novogratz ออกมาวิเคราะห์ไว้นะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยตอนนี้ Bitcoin เองก็ยังต้องตีคู่เรื่องของ use case ของ Bitcoin ด้วยไปในเวลาเดียวกันนะครับ Bitcoin ได้รับความนิยมนะเรื่องจากราคามันขึ้นเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับ เรื่องของ use case ตอนนี้ก็มีการพูดถึงกันเยอะพอสมควรเริ่มการเอา Lightning มาใช้นะก็คึกคักดึกดักนะฮะอย่างของผมก็มีเหมือนกันเนี่ยอย่าง คิว อาร์ เนี่ยยังต้องมี Lightning เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เริ่มมีคนหันมาศึกษามากขึ้นนะปฏิเสธไม่ได้กับราคาที่มันเพิ่มสูงขึ้นอืม